ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ คลิปนี้แอดจะชวนทุกคนไปดูหนังจีนเรื่องนี้เลย เจ้าป่า Mountain King ฉายในปี สองพันยี่สิบสอง ต้นสังกัดคือโยกู แนวแอคชั่น ผจญภัย มิตรภาพ หนังมีความยาว หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบเจ็ด นาที ดูได้ทุกเพศทุกวัยเลยค่ะ นำแสดงโดยพระเอกหล่อลุคพี่หมีอย่าง Patricio Antonio Liang ผู้รับบทเจ้าป่าและหนูน้อยน่ารักที่เป็นสีสันของเรื่องอย่าง Lu ChenYue สามารถรับชมได้ทั้งโยกูมีทั้งซับไทยภาคไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของชานกุ้ยเด็กชายตัวน้อยที่น่าสงสาร ครอบครัวของเขาถูกฆ่าตายยกครัว ไม่เว้นแม้กระทั่งน้องสาวตัวเล็กๆ ชานกุ้ยรอดชีวิตเพียงคนเดียวโดยมีลิงอุลังอุตังยักษ์ช่วยเขาไว้ และชุบเลี้ยงเขาจนเติบใหญ่ เมื่อเวลาผ่านไป สิบห้า ปีก็เกิดเรื่องเล่าลือไปทั่วบนภูเขาเทียนมูว่ามีสัตว์ป่าดุร้าย คอยทำร้ายผู้คนที่ขึ้นไปบนเขา แถมยังมีกับดักบนเขาเต็มไปหมด แท้จริงแล้วนั้นเป็นฝีมือของชานกุ้ยเองที่คอยป้องกันไม่อยากให้คนขึ้นไปบนภูเขา เพราะอดีตที่เจ็บปวดยังฝังใจเขาอยู่ ทำให้เขาต้องหลบซ่อนตัวบนภูเขาตลอดมา จนกระทั่งกงเอ๋อเด็กสาวตัวน้อยผู้ฉลาดเฉลียวและพ่อของเธอกำลังหนีตายจากการไล่ล่าของตัวร้ายเกาชันสงหัวหน้าสำนักหมาป่า เธอกับพ่อหนีขึ้นไปบนเขาพ่อเธอถูกพวกมันฆ่าตาย และพวกมันก็กำลังจะลงมือกับเธอด้วยเช่นกัน แต่พระเอกก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ด้วยความที่พระเอกมีพละกำลังมหาศาล จึงทำให้กลุ่มตัวร้ายล่าถอยกลับไป พระเอกเห็นกงเอ๋อก็คิดถึงน้องสาวของตัวเองขึ้นมามากๆ ทั้งสองจึงอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัว แต่ตัวร้ายก็ยังไม่ยอมรามือจากพวกเขาง่ายๆ พวกมันยังตามลาวีพวกเขาอยู่ เราต้องไปติดตามเอาใจช่วยกงเอ๋อและชานกุ้ยกันค่ะ ว่าจะเอาชนะตัวร้ายได้ไหม และตัวร้ายจะมีจุดจบอย่างไรต้องไปติดตามกันค่ะต้องบอกว่าหนังจีนเรื่องนี้สนุกครบรสเลยค่ะ ดูได้ทุกเพศทุกวัย เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี ไม่มีฉากรุนแรงน่ากลัวอะไร เดินเรื่องไว เส้นเรื่องก็ไม่ซับซ้อนค่ะ หนังเน้นให้เห็นมิตรภาพระหว่างหนุ่มเจ้าป่ากับเด็กน้อยค่ะ มันน่ารักมากๆเลย แล้วก็แทรกมุกตลกไว้ลงตัวทีเดียว หนังไม่ดึงดราม่าด้วยนะคะ และที่ต้องชมก็คือนักแสดงตัวเดินเรื่องหลักค่ะ Patricio Antonio Liang คือที่เป็นเจ้าป่านะคะ บุคลิกคือใช่มากๆ เหมือนคนป่าเหมือนมนุษย์ถ้ำจริงๆ ตัวใหญ่ๆ เป็นพี่หมี แต่ก็ดูซื่อๆทึมๆ ใจดีกับเด็กๆ ส่วนน้องนักแสดงเด็กนะคะ ที่เล่นเป็นกงเอ๋อก็แสดงได้เก่งน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยค่ะ เอาละค่ะ หากใครสนใจพล็อตแนวนี้ก็ลองไปติดตามดูกันได้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับคลิปนี้นะ ขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่มารับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ